สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสด,ดีสบายดีเมื่อนี้ก็ออกมาหนาคือเก้าพี่น้องมาติดตามเกี่ยวกับสภาพน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเรารอบสองเพิ่งพี่น้องข้าวจัง อันนี้ก็มาเกี่ยวเข้าเนาะเพราะว่าแม่ว่าสั่งให้เกลี่ยวแล้วว่าซันมึงมักข้าพี่น้องเลยยังเขียวยอยู่ยังเป็นน้ำนมอยูอ่โอเขคจะได้แหละขันที่เกลี่ยวเพราะว่าอย่าน,น้ำท่วมเนาะขัน ถ้าว่าเฮาป้าเฮไม่เกีียวเนาะถ้าน้ำท่วมก็เสียหายคือเก่าพี่น้องจำเป็นต้องได้เกี่ยวเพราะว่าทางพยุทางน้ำพ้นปอยเค้นมาเนาะจะเกียดจริงได้เข้ากับเข้าง่ามอื้ออะ้ว đây Tại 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 phía nông ơi Thằng phun cái này Nhưng mà phía nông Phun Nhu xe sẽ... hừa phun à Kêu xe hừa Thế năm mà là nó năm mà là lọp nó nông เทวามหมาเนาะเมื่อคืนนี้มันเพิ่มนั่นเลยพอดีพี่พี่น้องเลยนาให้นี่นี่พูนสิพูนแหละขึ้นให้นั่นละ่ะใกล้ชิฮอดบ้านละพุ่นบ้านกับพี่น้องก็บรรดิไกรดอกลายเหอนกับือวาได้ลายเหอน,อาล,าหอนลายบ้านกับได้เกี่ยมละ กัญญาเนี่ครับมันจะเป็นลูกค้าเลยได้รับน้ำได้ตายได้ฝนก็นยังตกปอยๆอย,อยู่ภาพอาจสีโปรแจ้งด้วยพี่น้องด้วยวนนึงจังว่า ตกหำกองตอนนี้กันะนะเริ่มแรกก็จะไปน้องเนะไปบึง้งเนาะเป็นอัพเดตในบ้านเนะานนะการคิดเครื่องาการก้าวเกยมเข้าของที่จะหยกย้ายเนาะ ว่าอันนี้กระางังคันถึงเพื่อนก็นได้แจ้งเตือนมาแล้วเนะาะเพื่พี่น้องนๆโอ้ภาพก็เริ่มมัวเลยด้วยพี่น้องเอ้ย้ำหอ้องฟ้องระบาดอาวพี่น้องตอนนี้ก็ยู ที่แคมบ้านฝนข้อมเอาขอะอยูตีนบ้านฝนข้อเนาะวายแยกคือ,อยูแคมบ้านตังพี่นะ้องอุ้ยขึ้นพาขึ้นพนได้แล้ว บงสภาพเส้น,านทางกันเลพี่น้องเอ้ยฝนตกวิ่งเาือวิ่งเสาเนาะฝนหุนเข้าหุนป่าแล้วก็ทางมันกับที่เป็นสภาพนี้เลยพี่น้องจะประมาณนี้เนาะไปแล้วปะจะไ,<ป>ไปถามเพิ่นบึงบ้านหลังนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนาะทางบ้านคนครอพิ่นก็นได้ กะเกี่ยมเจอว่าคนเข้าคนคลองละย้ายสิ่งที่สำคัญไปก่อนพี่น้องไงลดถี่หน้าคักแท้เอ้ยฮะวัวยิ้เขียวอยู่ ชี้ย้ายแล้ววันนี้นะกออ็นี่พี่น้องตอนนี้เป็นเริ่มคนเข้าไปก้อนแล้วนี่เพราะว่าตัวนี้เนาะตัวสำคัญขาดอะไดแหละตัวนี้น่ะกอค,คือเขาน้าสำปาน,นี่แหละเพราะว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้องพี่น้อง ลูกสาวนี่ก็ได้ตอกตอนตอกตอนจ้องนีได้จากลบแล้้ก็นี่นะกำลังป่มือมือนี้มือนี้คนเข้าบ่โอ้เข้าคนเปิตา้บลยบอลพี่น้องว้มงสูงว้สะกอนคนเข้าแล้วก็เกมเล่นบ่คนเครื่องเล่นบ่มันนี่ พี่น้องเลยเจนลำบากนั่เนาะต้อเพ้งเอาอาพี่น้องอีพาพี่น้องรอบไปบึงไรบอนไรทีพี่น้องไปเออแต่สินถ่างนี่พี่น้องพอได้โอ้ยทางองลู่ได้ทางท้ายได้พี่น้องเลยแไดก็ขอโทษอ็ผ่นเ้อ kiếm là bao kiếm nhai, khơi, nhai không leo cháu đi dạy con nhai lại cháu nào Chẳng. <laughs> Chẳng. À, à xem xem tuyển xem nhăng lém nhăng khe ố vô đó <laughs> bà bà cho thôm này leo nhưng thế

ันนี้กับคนเกี่ยวเนาะพี่น้นนองเนกีน่ยมคนเข้าคนคล้องก็ละเพรแล้วลก็กําลังฮางาก้าเกียวผู้คนไปแล้วก็มีเนาะไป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 อันนี้ก็ยังคืบๆไปน้องเอ้ฝนนหนก็ได้ มาจ,จองเสื้อผ่อนเนี่ยวันนี้ก็พาพี่น้องรลบ้านเนาะอันนี้ปัจจุบันคนพ่้อเออพี่น้องืึแก็ว่าคน คนเข้าคนคล้องไปกับคนละไปที่สูงก็คือเพิ่งทุนไปพ,พไุ่นบัสดอนแดงคนละผู้ใดมีญาติมีพี่น้องอยู่พุ่นก็ไปกันทนไปพุ่นละจะร้า,ายกบาาับเฉพาะบ้านเหา่าเนาะบ้านเห่าเมืองเหา่าจะได้กับอนสมักกีของกระเจ้า ทั้งบ่มีพี่บ่มีน้องกับทางพุ่นกับทางวัดรดแดงหรือว่าบานเลาพุ่นกับตอนทำบุนเสมอเนาะแล้วแต่ผู้สมัครใจโอ้ย,ยร้อยมาได้น้ำบัดน,นี่ได้น้ำ ฝนตกจนไม่มีมือว่างเลยพี่น้องอ้ย้ยปนอยก็จอง้างล้างเสร็จเลยอันนี้ก็คือทางไปวัดเนาะวัดบานเกาะ lại sốt tận rồi đấy game là, là bao nhai không nhai khoang là bao game đâu chế, chế. Ôi, chế, chế. Là... ơi tả lẹ thằng Ơ, lũ xa là nì trăng cứ thưng cứ thưng như nì mà lẽ tại càng nà nè yo mình nấm mình chỉ cần cố khá là น้ำล้งจะบอกเยี่ยวข้าปล่อยมาเด้เข้าปล่อยน้ำหมออีเนาะเข้าปลอยมาอีอันนี้จะปะบ้านฝนคอเนาะงเป็นน้องเนาะเป็นตัวนี้แล้วมันบอกแม่นแม่นแม่นก็คือปีกายนี่ก็แม่นโอ้เนาะ จะว่ามันมาแล้วจะว่าพากานุนนเกิน่อของท้องเนาะมิธันที่คนกันที่พนันเองแล้วนอกเครื่องนี่เรียว่าในเลือทางการเป็นมาชอยบ้า นี่ผู้นี้ก็ได้ปปปปปปไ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 ปจีไปก่อนเดอ้อไปก่อนเด้อจีพับตอนนี้มึงก็นี่ผู้น้องนี่จ้าเงาที่ตึ้งตึง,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 งอยู่นี่เดีย๋ยวพ่อีหแล้วเดี๋ยวพ่อ เอาแล้วอ <l panels> <c ười> <Bond playing> ันนี้อันนี้น่ะคนบ้านนั่นเด้อคนบ้านเราคนบ้านระดัแดงเด้อนี่เด้อปบน้ำท่อมมาพี่มาปบมาพี่หรือว่าน้ำน้ำซีรี่ส์รอมทางพี่แบบปบบมาพี่มาพี่เบิ่งเด้ออันนั้นอ่ะชิ้นไปเชิญไหมฮุนไปเแลยฮุนเหม่อบ้านคุณล้วาบอก นอันนี้อนงเ่นะพี่น้องบ้านพ่อบถึงบ้านที่ว่าอยู่ดุ่มเนาะที่ว่าอยู่มองตั้เนาะในตอนน่บ้าเปนบ้านตั้ได้เออแล้วน้ำท่วมแล้วเดี๋ยวนี้นานก็ก็คงมยายังน้ำนี่แม่พิ่ง เน็เนว่าพี่น้องเพิ่นเกมคน้นเครื่องค้นคลองแล้วเอาไปไว้ที่สูงละ่ะเออแพรก็ถือว่ามีมันเนาะทุกหลังคาเหินแล้วเนาะเพราะว่าบา้บานนี้มันยักกว่าเกือบทุกปีแล้วดิเนป้าป้าป้าพาไปเจอกรได้ย,ย่างได้พูน้ำหน้าน่ะพูไปทางพี่เ <laughs> ยอะแตกพุณละมาแล้วค <laughs> ือว่ามื้อนี้เป็นมือ้อที่ว่า พ่นกะเกี่ยมข้าคลองเนาะกะาเกี่ยมข้าคลองเตรียมที่นี่น้ำหรือยังไงมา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 แกยังดีว่าคนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มนนันหนาคนมันาาน่มนอมันหนาคนได้กินกันเพราะว่าถ้าวันน้ำท่วมหน่อคนก็บที่แจกงยายไปอยู่แต่ละหมู่บ้านเนาะเพราะว่าแต่ละครอบครัวก็มีญาติพี่น้องอยู่หลายหลายบ้านเนาะผู้มีญาติทั้งบ้านอันไตกับอยู่ในไาตา มีญาติพี่น้องทางดันแดงกับมีดันแดงนี่ไรแบนี่พวกนี้แบนภายในแบนภายในลอยนี่ มาอนี้กับชีที่เก็บภาพรวมๆมัพี่น้องได้เบิ่งได้ชมเก่นเอนเนาะหลังจากที่ว่าขันวาน้ำขึ้นมาริ่งแท้แต่งชิมาไทยทำคลิปมันพี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกพี่น้อง คนใดเพีนน้องเอ้ยใจหอดบอจันร่นล่ะงงคนก็ได้เจอวิดีออไปเถยแล้วบนตกกันนี่นอนมีแต่ว่าเอาพิ่มมันกินนาะ ี่น้องทีไดฮอตบอนนั่นะฮบอนจอดรถแล้วลไปเลอยเลยจักชอบวันนั้นกรเี่ยวกเคี้ยวอยู่นานัก็ตายแล้วไ่บอกเมียนเลย สำหรับคลิปนี้ก็บชิดจกตรงนี้เนาะพิพลาดประกันไดก็ขอขทษขออภัไฟลายๆพี่น้องคลิปกอนกันลืมพี่น้องเลยลืม,ลมน,นั้นอะไรก็ขอโทษขออาไฟลืมสวัสดีได้ขอโทษดเขออาไฟัยเด้อพี่น้องด้อย พลาดประกันไดนก็ขอโทษขออภัยนำลายลายเพราะว่าอันนี้ก็มือไม่เนาะเดี๋ยวเอามือไม่ฮัดครับเนาะเพราะว่าคิดไม่หรือว่าใครทำโอไม่เนาะมาทำนิลึแกแรมแจ้งจำได้ก็ขอให้่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าเอฟซีช่วยตำรวิตีเตียนเนาะ วันนี้มันบ่ถึงมาตองก็ขอโทษขอไฟทำลายลายๆสบายดีสบายดี